เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับนะบางคนเนี่ยชอบไปว่าคนอื่นครับเดชาเป็นคนหิวแสงชอบมาว่าความทางมือถือชอบไปว่าความทางทีวีแต่ปรากฏวันนี้ครับ อนันตชัยครับว่าความริมถนนครับนั่งแถลงข่าวว่าความตามรายการต่างๆว่าเขาอีเหนาเป็นเองจุกรู้ ว่าเขาอีเหนาเป็นเองนะครับ นะครับบอกไม่หิวแสงนะครับนะให้สัมภาษณ์ทุกวันไปช่องนั้นช่องนี้ต้องบิ๊กเซอร์ไพรส์ลูกความผมถูกกันก้งกันแกล้งเป็นไงนี่เขาเรียกว่าว่าความ นะทางโซเชียลทางมือถือ เคยว่าผมไม่แบบเดชาเป็นพวกหิวแสงไอ้พวกทนายหิวแสงชอบว่าความทางมือถือทางทีวีสุดท้ายว่าเขาอีเหนาเป็นเองจุกรู จุกรูผมเนี่ยของแท้ของจริง ผมมีข้อมูลเชิงลึกจากคนใกล้ชิดโจ๊ก นะจากพรรคพวกที่เป็นทนายความโจ๊กโจ๊กเขามีทนายความอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปแต่งตั้งอนันตชัย สำนักงานน่ะผมไม่อยากบอกชื่อหลังไมค์จะบอกให้สำนักงานอยู่ที่ตึก สำนักงานพรรคพลังประชารัฐหน้าศาลอาญาใกล้ๆกับซอยเสือใหญ่บ้านผม หัวหน้าสำนักงานก็รู้จักกับผมดีทุกรู้อยากรู้อะไรอีกอ่ะกูในวงในไม่ต้องห่วงหรอกกูไม่มีมโนหรอกห่วงแต่บางคนเนี่ย บิ๊กโจ๊กยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทนายแต่เสือกมโนว่าเป็นทนายบิ๊กโจ๊กกูละอายเนี่ยขออนุญาตเอาปี๊บนะครับปี๊บเอาปี๊บนะครับปี๊บชูวิทย์นะ มอบให้ทนายอนันต์ชัย แล้วขอมอบเพลงไอ้สันขวานให้มึงแล้วกันนะอนันต์ชัยบอกแล้ว นะทางใครทางมันบิ๊กโจ๊กเขาไม่ได้แต่งตั้งเป็นทนายอย่าไปอ้าง นะไอ้บิ๊กเซอร์พงเซอร์ไพรส์นะไม่มีหรอก นะ ไม่เชื่อเราไปถามอ่าเพื่อนรักผมเนี่ยนะเพื่อนรักผมอ่ะนั้นไอ้ชื่ออะไรวะไอ้อัจฉริยะ อัจฉริยะมันก็พูดชัดแล้วบิ๊กเซอร์ไพรส์ไม่มีหรอก ไม่มี นะอัจฉริยะบอกอนันตชัยขี้โม้ ขี้โม้ ขี้โม้ขี้คุยอ่ะอัจฉริยะเนี่ยมันรู้จริงเลยอ่ะเพราะว่ามันบอกเลยว่าอนันตชัยก็โทรไปถามมันหลักฐานแน่นไหมวะแน่นไหมวะอัจฉริยะ อัจฉริยะมันให้สัมภาษณ์เนี่ยมันบอกว่าเป็นคนขี้โม้ขี้คุยเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปอนันตชัยนะฝากนะครับ ในฐานะผู้มีวิชาชีพด้วยกันอย่าขี้โม้ อย่าโม้นะแม่ผมเป็นทนายให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปที่ไหนก็เสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์โอ้โหไม่รู้จะผมก็รู้จักเสรีพิสุทธิ์ผมยังไม่เคยอ้างเลย เพื่อนผมก็เป็นทนายเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้มีอนันตชัยเป็นทนายอยู่คนเดียวมีทนายเขามีทนายว่าความเยอะแยะมากมายแล้วเพื่อนผมก็สองสามคนก็ทำงานให้เสรีพิสุทธิ์ ผมยังเคยบอกเอ่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เลยเฮ้ยอนันตชัยทำไมชอบอ้างชื่อพี่เหลือเกิน ไปที่ไหนก็ผมก็ทำงานในเสรีพิสุทธิ์ทำงานในเสรีพิสุทธิ์ไปอ้างชื่อเขาทำไม คนก็จะมองว่าเราเป็นคนขี้โม้ขี้คุย งานเนี้ยมันเสียแมวเสียหมาเลยอยากจะฝากเพลงไอ้สันขวานให้มึงแล้วกันนะ นะไอ้สันขวานทางใครทางมันบิ๊กโจ๊กเขาไม่ได้แต่งตั้งเองเป็นทนายความเพราะฉะนั้นเองอย่าไปพูดว่าเออเองเป็นทนายความของบิ๊กโจ๊กไอ้ตำรวจแปดคนคดีพนันออนไลน์มันก็บอกว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลยสรุปแล้วมึงยังไงกันแน่ว่านันไทย กูเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงนะ ในฐานะที่เราเป็นพรรคพวกกันเนี่ยก็ขออนุญาตส่งเพลงไอ้สันขวานที่มึงให้กูมาเนี่ยกูก็โยนให้มึงไปแล้วก็เอาปี๊บไปมึงคุมหัวไปด้วยเนี่ย แล้วมึงช่วยรับโทรศัพท์หน่อยดิ เนี่ยนักข่าวก็โทรไปเองไม่รับโทรศัพท์เลยนะนะลูกผู้ชายตัวจริงไม่ใช่เหรอคนจริงไม่ใช่เหรอไหนบอกว่าคนจริงผมตรงไปตรงมาตรงไปตรงมาต้องพูดความจริงดิ ตรงไปตรงมาต้องพูดความจริงนะ นะถ้าเราไม่ได้เป็นทนายบิ๊กโจ๊กเราก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นทนายเราอย่าไปบอกว่าเป็นจุกรู จุกรู นะมึงต้องดูคนอย่างกูนี่ ดิบเถื่อนอ่าเป็นคนดิบคนเถื่อนจริงนะแต่กูคนตรงไปตรงมาแค่ปากหมาแต่กูไม่มโนไม่แอบอ้างหรอกถ้าใครยังไม่ตั้งกูเป็นทนายกูไม่ไปอ้างหรอกว่ากูเป็นทนายบิ๊กโจ๊กอาย นะ เมื่อวานนี้ผมยังคุยกับทนายตั้มเลยเพื่อน บอกตั้มเขามีการแต่งตั้งเอ่อนายชัยเป็นทนายยังยังเนี่ยตั้มเพื่อนผมมันก็ยังบอกเลยตั้มเนี่ย นะนี่คุยกับผมเลยเนี่ยเนี่ยผมในวงในผมมีหมดอ่ะผมบอกแล้วว่าเขาจบไปหมดแล้ว นะเขาแค่ให้ไปนั่งแถลงข่าวเขาไม่ได้แต่งตั้งเป็นทนายก็ผมบอกแล้วเขาจ้างร้อยเล่นล้านเล่นใหญ่เกินตัว บิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนที่มีข่าวโดนโจมตีโดนค้นบ้าน นะผมคุยกับทนายตั้ม เขาต้องหาคนที่หิวแสงมาเนี่ยมานั่งแถลงข่าวเอาคนบูบูบ้าๆหน่อยมาเอาคนบูมาแถลงข่าวเขาให้แถลงข่าวเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาแต่งตั้งให้เป็นทนายไปว่าความเขาให้ทำหน้าที่แถลงข่าว นะก็ไปขู่คนนั้นจะฟ้องคนนี้จะแกะทงแกะเทปอะไรต่างนะเถอะ ผมรู้ข้อมูลเชิงลึกลึกๆแล้วบิ๊กโจ๊กมีทนายความอยู่แล้ว <coughs> เป็นทนายที่เขาใช้ประจำตอนเขาฟ้องอัจฉริยะเพื่อน <coughs> เขาก็ใช้ทนายความสำนักงานที่ตึกพลังประชารัฐ ต้องเอ่ยชื่อสำนักงานนะเอ่ยอะไรมาผมรู้จักเขาดี เขาไม่ใช้บริการคุณหรอก นะเขารู้ว่าคุณเป็นยังไงแหละ นะคุณเป็นคนชอบแสงชอบแถลงข่าวชอบอะไรต่างๆนะจ้างร้อยเล่นล้าน เป็นบทเรียนน่ะต่อไปเนี่ยเงียบๆนะ นะไอ้สันขวานอืม เสือกเสือกมาเอาเพลงไอ้สันขวานมาให้กูแล้วกูก็ส่งให้มึงของกูเนี่ยของจริงกูอยู่กับโซเชียลมานาน กูรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วกูตรงไปตรงมากูไม่มีไอ้เรื่องอะไรที่แม่งมโนอะไรเกินจริงเนี่ยถ้าเขาไม่แต่งตั้งกูเป็นทนายแล้วกูไม่ไปอ้างว่ากูเป็นทนายของคนนั้นคนนี้หรอกอายเขา นะคนอย่างกูเนี่ยตรงไปตรงมา กูเสียอย่างเดียวคือปาก ปากหมาแต่กูจริงใจ นะพี่น้องประชาชนผู้หลักผู้ใหญ่ก็รู้ไม่มีใครเข้ามาเล่นอะไรกูเป็นไงงานนี้เป็นไงยับเลยครับ อ่ะเปิดเพลงไอ้สันขวานให้มันหน่อยแค่นั้น นะเอาละครับวันนี้ก็น่าจะพอแล้วเดี๋ยวผมเดินทางไปศาลภาษีอากรกลางนะครับที่อยู่ที่ศาลแพ่ง นะครับว่าความคดีวันนี้นะครับห้าร้อยล้าน นะความเสียหายห้าร้อยล้านเนี่ย นะกูยังไม่เคยต้องมาโม้เมื่ออะไรตาอะไรบิ๊กเซอร์พุงเซอร์ไพรส์หาในงานการกูก็มีเยอะแยะไม่จำเป็นต้องมาโม้ โอ้ยกูเป็นทนายเสรีพิสุทธิ์ทำไมตัวเองไม่มีคุณค่าพอเลยมึงไปไหนมาไหนต้องอ้างเสรีอย่างเดียวเสรีเขาก็ปวดหัวกับมึงอ่ะ กูก็รู้จักกับเขามึงก็รู้ดีว่ากูก็รู้จักกับเสรีพิสุทธิ์ นะ กูรู้จักกับเสรีพิสุทธิ์ดีเหมือนมึงเนี่ยกูยังไม่เคยอ้างเลยเพื่อนกูก็เป็นทนายเสรี เออ มึงรู้ว่าเขาเขาคิดถึงมึงยังไง นะนี่กูบอกมึงเลยนะถ้ามึงแน่จริงมึงแจ๋วจริงนะอนันตชัยนะมึงไม่ต้องไปอ้างเสรีมึงบอกเลยว่ามึงแน่มึงงี้มึงจบที่นั่นได้รับโล่ได้อะไรมึงต่าง กูว่านะบอกตรงในฐานะเราเป็นทนายความด้วยกันมึงหยุดโม้ได้แล้ว มึงหยุดโม้หยุดอ้างชื่อพี่เสรีพิสุทธิ์ได้แล้วมึงไปทำคดีอะไรเนี่ยมึงไม่ต้องไปอ้างชื่อเขา นะมึงไปอ้างชื่อเขาเพื่อโปรโมทตัวมึงเอง บิ๊กโจ๊กให้มึงไปแถลงข่าวเนี่ยนักข่าวเขามาเล่าให้กูฟังเนี่ย เขาถามหาอะไรมึงก็ไปตอบแล้วมึงก็โม้อยู่นั่นแหละ ผมเคยว่าความเสรีพิสุทธิ์ว่าความคดีนั้นมึงจะโม้ทำไมนักข่าวเนี่ยกูโทรมาบอกพี่เดอนันตชัยเนี่ยผมถามคำถามแม่งไม่ตอบเลยแม่งก็โม้อยู่นั่นนะว่าความคนนั้นคนนี้โอ้คดีแค่นี้เล็กน้อยอะไรต่างมึงเก่งไปหมดเลยนะมึงรู้ไหมว่านักข่าวเขามองว่ามึงก็เป็นคนขี้โม้ อัจฉริยะเพื่อนรักผมก็บอกเลยว่าเป็นขี้โม้ที่หายไม่มีอะไรบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับก็ฝากแค่นี้นะเดี๋ยวกูจะต้องไปศาลแล้ว นะเอออย่าหิวแสงมากนะ แล้วก็อย่ามโนถ้าเขายังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทนายความก็อย่าไปอ้างว่าเป็นทนายความเขาและจะบอกว่าให้บิ๊กโจ๊กมาถอนทนายก็เขายังไม่ได้แต่งตั้งมึงเป็นทนายแล้วก็จะไปถอนมึงได้ยังไงล่ะเอาปี๊บไปคลุมหัวซะจุกรู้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 ของกูเนี่ยของแท้ กูเป็นยังไงกูเป็นอย่างนั้นกูตัวตนกูไม่ต้องมาต้องเอ็กอาร์เอ็กอาร์เอ็กกูไม่ต้องไปอ้างว่ากูว่าความไม่ใครอะไรต่างไม่ต้องหรอกกูเป็นตัวของกูเองกูไม่ต้องไปอ้างเสรีพิสุทธิ์หรอกกูก็รู้จักดีเหมือนมึงแหละ นะเพื่อนกูก็เป็นทนายเสรีมึงก็ลองไปถามพี่เสรีรู้จักกูหรือเปล่า เขาก็โทรมาคุยกับกูเหมือนกันสนิทกันเหมือนกัน ตอนกูมีเรื่องกับไอ้ไอ้เต้ อดีตสสเต้กูก็ไปหาเสรีพี่เสรี นะถ้ากูไม่รู้จักกูจะไปหาเขาได้ไหมล่ะ นะไปให้จัดการไอ้เต้ตอนนั้นมาขู่กูนะกูไม่เห็นจำเป็นต้องไปอ้างเลยกูรู้จักใครกูต้องไปอ้างไม่ต้องหรอกแต่มึงอ้างตลอดมึงแถลงข่าวทีไรผมเป็นทนายเสรีไปขึ้นศาลมึงจะทนายเสรีมึงจะไปพูดที่ศาลเลยเนี่ยกูมีคดีกับมึงเนี่ยมึงหยุดโม้ได้แล้ว นะแล้วมึงบอกเป็นทนายสายวัดมึงต้องพูดความจริง เพราะว่าในในเพจมึงเนี่ยเข้าไปดูปุ๊บนึงมีแต่วัดพนมมือเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรไวยาวัจกรมั่งไปสอนพระอะไรมั่งตั้งมึงจะต้องไปมุสา ต้องพูดความจริงถ้าโจ๊กเขาไม่ได้ตั้งมึงเป็นทนายมึงก็อย่าไปอ้างว่ามึงเป็นทนายโจ๊ก จำไว้เพราะมึงเป็นทนายสายวัด นะแล้วมึงโกหกไม่ได้นะอนันตชัยมึงห้ามโกหกกูเนี่ยรักมึงนะเนี่ย นะเดี๋ยวกูส่งปี๊บไปให้มึงแล้วกันเอาปี๊บมึงไปคุมกระบาลมึงนะ เป็นทนายสายวัดอย่าโกหกแล้วมึงว่าความให้วัดให้พระเนี่ยแล้วมึงไปรับทำคดีพนันออนไลน์ได้ยังไงการพนันมันผิดศีล นะเป็นกูกูไม่เอาหรอก นะเราเป็นทนายสายวัดแล้วเสือกไปรับคดีการพนันไปรับคดีฟอกเงินเนี่ยแล้วไปยืนยันเลยนะลูกความเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะเขาถูกกลั่นแกล้งโอ้โห เอ็งอย่าลืมนะเอ็งเป็นทนายสายวัดนะในเพจมึงมีแต่เรื่องวัดเลย พนมมือหมดเลยอะ เราไม่ควรจะไปรับคดีพวกการพนันออนไลน์ฟอกเงิน การพนันมันผิดศีลเอ็งเป็นคนเคร่งศาสนา ติดตามมึงตลอดนะกูคิดว่ามึงสายวัดจริงๆอ่ะทำไมทำมาช่วงหลังเปลี่ยนจากสายวัดไปว่าความสายพนันออนไลน์แล้วหรือ อย่าอย่าถึงแม้เงินมันจะดีนะแต่เองก็ต้องรักษาละรักษารังวัดไว้เพราะเองทนายสายวัดนะ ประธานมูลนิธิอะไรกองทัพธรรมกองทัพเทียมอะไรเนี่ยก็ไม่รู้อะนะเองเองนะเนี่ยเพื่อนรักกันเลยเราแนะนำกัน กูเนี่ยไม่มีเรื่องอะไรกับมึงอะแต่มึงเสือกเอาไอ้สันขวานมามอบไปกูกูก็เลยมอบไอ้สันขวานคืนมึงไป ทางใครทางมันโจ๊กก็บอกนะครับทางใครทางมันนะมึงต้องเดินโจ๊กเขาก็ต้องมอบเพลงไอ้สันขวานให้มึงเพราะเขาไม่ได้แต่งตั้งมึงเป็นทนายมึงเข้าใจนะ แล้วเนี่ยมึงช่วยรับโทรศัพท์ด้วยปิดโทรศัพท์ทำไม นักข่าวก็จะโทรไปถามว่าไหน big surprise อะไรของมึงอะนะทำไมมึงปิดโทรศัพท์มาไม่กล้าสู้หน้าหรือไง นะอัจฉริยะก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่มีหรอก big surprise เดี๋ยวมึงก็เงียบไปแล้วอะนะอัจฉริยะเนี่ยแม่งพูดตรงเลยข้อมูลตรงกับกูเลยคืออะไรวะ มึงไม่มีอะไรหรอกของเขิงอะไรต่างๆอะไรจะสั่นสะเทือนวงการไม่มีงานเนี่ยมึงเสียแมวเสียหมาเลย เสียหมาเลยงานเนี่ยนายชัยนะ ขอมอบเพลงให้สันขวานให้มึง พร้อมกับปี๊บเอาไปคลุมหัวนะครับจุกรูจุกรู จุกรูจุกรูจุกรูจุกนะครับ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆเดือดร้อนอะไรต่างคดีความไม่คืบหน้าอยากเป็นข่าวอยากดังเดี๋ยวผมประสานงานสื่อมวลชนได้ติดต่อมาได้ตามเพจนะครับ เราคนจริงครับของผมนี่แม่งตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องมาอ้อมค้อมไม่ต้องมามีลีลาทำหล่อทำอะไรไม่มีของผมเนี่ยปากกับใจแม่งตรงกันคือเป็นคนบุคลิกปากหมากวนส้นตีนแต่ ไม่โกหกตอแหล นะครับนะไปละกูต้องไปว่าความทำมาหาแดกแล้วนะครับแต่กูไม่มี big surprise หรอก big surprise คือมึงอยากจะรู้อยากจะรู้ว่าอนันตชัยที่มันบอกว่า big surprise คืออะไรคือ บิ๊กโจ๊กไม่ได้ตั้งมึงเป็นทนายความ big surprise ของทนายอนันตชัยคืออะไรพี่น้องอยากทราบไหมครับคือบิ๊กโจ๊กไม่ได้แต่งตั้งอนันตชัยเป็นทนายความจุกรู้ นะ นะ big surprise ของทนายอนันตชัยคือ บิ๊กโจ๊กไม่ได้แต่งตั้งอนันตชัยเป็นทนายความครับพี่น้องครับ ไอ้สันขวานเปิดเพลงไอ้สันขวานประกอบ สวัสดีครับ